ติดตามความรู้รีวิว ดี ไอ วาย ดีๆ ได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
เราต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ถอดตัวนี้ก็คือโดยการ งัดออกมาเลยนะครับ ปกติก็จะงัดข้างล่างก่อนก็ได้นะครับ ดึงข้างล่างก่อนหรือว่าด้านบนก่อนก็ได้ ด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้นะครับ งัดออกมาตรงๆ มันจะเป็นกิ๊บล็อกทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวผมงัดก่อน ใช้ต้องใช้สองมือเนาะ ด้านบนนะครับงัดด้านบน อ่าเนี่ยครับค่อยๆงัดทีละข้างนะครับงัดทีละข้าง ด้านล่างด้านล่างก็เป็นกิ๊บล็อกนะครับค่อยงัดออกมา ค่อยดึงมันออกมานะครับ อ่ามันก็จะหลุดแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กิ๊บล็อกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเห็นแผงหน้าปัดเนาะ จะมีน็อตนะครับ อยู่สองตัวบริเวณนี้หนึ่งแล้วก็ข้างซ้ายอีกหนึ่งตัวนะครับทำการขัน ขันออกนะครับ เมื่อถอดน็อต ออกมาแล้วนะครับเราก็จะสามารถ ดึงมันออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงมันออกมานะครับเราถอดน็อตแล้วเนาะ เมื่อเราดึงออกมานะครับเนี่ยมัน จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับหลุดออกมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอาออกมาเนี่ยนะครับเราจะต้องอ่า ปรับพวงมาลัยนะครับให้ต่ำลงมาก่อนเพราะว่าพื้นที่มันจะไม่พอนะครับผมเดี๋ยวผม ปรับพวงมาลัยให้มันลงมานะครับก็โดยการโยกพวงมาลัยด้านด้านล่างนะครับแล้วก็ปรับลงให้สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆดึงออกมานะครับสายไฟนะครับจะอยู่บริเวณด้านนี้ข้างนี้นะครับเมื่อเราดึงออกมาแล้วนะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นปลั๊กสีขาวทางด้านซ้ายมือนะครับลองก้มไปดูนะครับมันจะอยู่ด้านหลังของ จอนะครับผมเป็นปลั๊กตัวพลาสติกตัวสีขาวตัวนี้นะครับมันจะมีการให้ตัวได้แล้วก็มีการขยับได้นะครับผม วิธีการก็คือ ใช้ cable tie หรือว่าใช้เทปผ้าก็ได้นะครับพันให้มันแน่นนะครับในรูปผมก็จะใช้ cable tie รัดมันไว้นะครับเพื่อมัน ไม่ให้มีการให้ตัวได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวรีเลย์นะครับที่อยู่หลังหน้าจอ tft นะครับตรงวงกลมนะ มันสามารถถอดได้นะครับ เมื่อเราขยับเนี่ยมันจะมีการให้ตัวได้เช่นกันเสียงมันก็จะดังแก๊กแก๊กเมื่อมีการสั่นสะเทือนนะครับวิธีการก็คืออันนี้ผมถอดให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เราก็จะใช้ cable tie นะครับรัดบริเวณตามลูกศรนะครับผมหรือใช้เทปผ้าพันก็ได้นะครับนะเพื่อไม่ให้มันขยับตัวและให้ตัวได้เนาะ จุดที่ดังอีกหนึ่งจุดนะครับก็จะเป็นบริเวณที่ผมถ่ายวิดีโอนี่ตรงนี้ ซึ่งจะเป็นท่อแอร์นะครับตัวเนี้ย มันอาจจะบังนะเนี่ย เวลาโยกเนี่ยท่อแอร์มันจะโยกมันจะโยกได้เนี่ยมันจะถอยเดินหน้าถอยหลังได้นะครับที่การซับเสียงก็อาจจะหาฟองน้ำนะครับเนี่ยยัดลงไปตรงรูตรงนี้ก็ได้ให้มันแน่นครับแค่ยัดให้มันแน่นหรือว่าใช้ อะไรมัดก็ได้ครับให้มันแน่น แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ฟองน้ำปิดมันตรงนี้นะครับ ผมจะใช้แผ่นซับเสียงนะปิดมันตรงนี้ หรือว่ายัดเนี่ยด้านล่างนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมที่มันเป็นรูดำๆเนี่ยยัดลงไปเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ เวลามันสะเทือนมันก็จะไม่ให้ตัวนะครับ มันก็จะลดเสียงได้
ทั้งหมดก็จะเป็นวิธีแก้ทั้ง สาม จุดนะครับผม ส่วนในบริเวณช่องแอร์นะครับ ผมจะใช้เป็น แผ่นซับเสียงเป็นโฟมแบบนี้นะครับ มันจะมีกาวในตัวนะครับ เมื่อเวลาเราปิดไปนะครับ มันก็จะ อยู่ได้นานแล้วก็ไม่เป็นเม็ดฝุ่นเหมือนฟองน้ำนะครับ ก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แล้วก็จะทำให้ ช่องแอร์มันไม่ขยับ สมาชิกที่มีปัญหาในเรื่องของเสียงดังนะครับ ก็ลองไปแก้ไขทั้ง สาม จุดนี้ดูก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
Yaris ativ Society